ลูกกองพันเนื้อนาบุญนี่กำลังฝึกตอนทนหิวเป็นตบะเป็นพระแท้ และก็ กำลังจะยกชั้นอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วลูกกองพลจักรพรรดิดาวโรยแล้วจ๊ะยกชั้นกันหรือยังจ๊ะ
กำลังจะยกชั้น
อืม แผ่วไปเลยนะ ไม่แผ่วนะ อืม <laughs> หลวงพ่อครับตอนที่หลวงพ่อมาถ่ายภาพกับพระกองพันที่ห้องแก้ว หลวงพ่อบอกว่ามีแต่ผู้มีบุญมากๆทั้งนั้นเลยนะ จริงจ้ะ ไม่ใช่พูดไปงั้นๆนะจ๊ะ เรื่องจริงจ้ะ รู้ตัวไหมจ๊ะ
เพิ่งรู้
<laughs> กว่าจะตามมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะจ๊ะ ตามทั้งหยาบทั้งละเอียดจ้ะ
สา
หยาบกับทีมงานนี่นะ ผู้นำบุญทั้งหลายเนี่ยเขาไปตาม เขาต้องโอ้ย ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งนี่จ้ะ นี่ฟิ่งไปเชิญชวนนี่นะพาแม่แม่ผู้มีบุญมาบวชนี่จ้ะ โอ้ ที่ถ้าคิดเป็นอันทุกอนุวินาทีของ ผู้นำบุญนี่นะจ๊ะ มีคุณค่ามหาศาลเลย นี่จ้ะ แต่เขายอมที่จะทิ้งทุกอย่างเพื่อจะไปตามผู้มีบุญมาบวช ละเอียดก็ตามมานะจ๊ะ ละเอียดตามมาตั้งแต่โน่นอยู่กับยายที่บ้านหลังเล็ก
โอ้
ตอนเจอคุณยายใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
ครับ
กี่ปีไปแล้วจ๊ะ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองปีแล้ว รู้ตัวไหมจ๊ะ
เพิ่งรู้ครับ
ไม่เงียบจังเลยเดินไป
เพิ่งรู้ครับ
รู้ตัวป่ะจ๊ะ
รอฟังขยายรอฟังขยาย
อ่านี่
รอฟังขยาย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวจะขยายเกินไป
อ้าว สักนิด
<laughs>
จะได้รู้ตัว
จริงจ้ะนี่เรื่องจริงเลยแหละตอนเจอยายใหม่ แล้วพอยายบอกคุณ เนี่ยหลวงพ่อน้ำใช้ให้ยายไปตามคุณมาเกิด
สา
สร้างบารมีนะ หลังจากที่ท่านตอบคำถามอะไรครูไม่ใหญ่เสร็จเรียบร้อยเนาะ
ครับ
นรกมีจริงไหมสวรรค์มีจริงไหมอะไรต่างๆแล้วคุณยายท่านตอบที่เล่าให้ฟังหลายๆครั้ง
ครับ
มีจริงคุณท่านก็จะชอบตอบเรียบๆอย่างเงี้ยเนอะ
ครับ
มีจริงคุณยายไปมาแล้วไปช่วยพ่อยายดื่มเหล้าวันละสิบสตังค์
ครับ
นี่ นี่ยังไปอยู่นรก ถ้าดื่มวันละหลายขวดนี่นะ
โอ้
อ้อไปขุมไหนเนาะ
ครับ
นั่นวันละสิบสตังค์
โอ้
ยายไปช่วยมาเอาไปไว้บนสวรรค์มีวิมานเก่าๆคุณอยากไปไหมล่ะ ยายจะสอนให้แล้วไปด้วยกันอ้าวดับจับเวลาได้สองวิแค่นั้นเอง
ครับ
นี่จ้ะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ครูไม่ใหญ่
ครับ
เอ๊ะอย่างนั้น เรา จะไปเรียนทางอื่นทำไม
ครับ
นี่เรียนวิชาชีวิตดีกว่า
ครับ
นี่แหละจ้ะ เรียนไปได้สักระยะหนึ่งเพราะท่านก็บอกเอาคุณนั่งไปนั่งไป
อ่า
อืมก็นั่งไปเรื่อยๆพอจะถามอะไรอีกท่านบอกเอาเอาคุณนั่งไปนั่งไปเออนี่นะ
ครับ
คนนั่งไปนั่งไปนี่นี่ก็นั่งไประหว่างนั่งไปฟัง Shining Star กัน
There's a place on earth, a place of destiny, a place of happiness, a place of peacefulness. You don't have to go too far, 'cause it's right here where you are. All you have to do is close your eyes, you'll see. Oh, it seems so strange, but soon you're gonna see. Many stars are bright, and that's not even at night. Every time I close my eyes, shining stars come for me. I wish you could come to see these shining stars with me.
Close your eyes for a moment. Stop what you're doing. Stop everything. And don't even think. Then put your mind at ease. Place it at the center of your body, and that's it. It's so easy. <laughs> First comes a light, then comes a star that's so bright. Sister star, brother star, mother star, father star, niece and nephew stars. They all come out for you to see, and that is the door to your destiny.
There's a place on earth, a place of rest and peace, a place of happiness, a place of peacefulness. You don't have to go too far, 'cause it's right here where you are. All you have to do is close your eyes, you'll see.
ถึงแม้เราจะวุ่นวายใจ ฉันก็ไม่หวั่น ถึงแม้ใครไม่เข้าใจกัน ก็ไม่สนใจ เพราะมีการบ้านที่เราต้องทำ ถ้าทำประจำจะมีผลทางใจ เมื่อหลับตานึกถึงพระสักครั้งหนึ่ง ยิ่งท่านนอนฝันถึงพระก็ยิ่งสุขใจ เมื่อลืมตานึกถึงอีกสักครั้งหนึ่ง เพียงแต่ใจนึกถึงพระที่อยู่ตรงศูนย์กลาง ฐานที่เจ็ดก็พอแล้ว จะพอแล้ว ถึงแม้เรายังไม่อาจพบพระที่กลางกาย ขอแค่ทำใจให้สบาย นี่สิสำคัญ ไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไร แค่พักจิตใจอยู่ที่ศูนย์กลางกาย เมื่อหลับตานึกถึงพระสักครั้งหนึ่ง ยิ่งท่านนอนฝันถึงพระก็ยิ่งสุขใจ เมื่อลืมตานึกถึงอีกสักครั้งหนึ่ง เพียงแต่ใจนึกถึงพระที่อยู่ตรงศูนย์กลาง ฐานที่เจ็ดก็พอแล้ว ถึงพระสักครั้งหนึ่ง คงจะพอแล้ว ถึงอีกสักครั้ง สองเวลาก็พอแล้ว ถึงพระสักครั้งหนึ่ง คงจะพอแล้ว ถึงอีกสักครั้งสองเวลาก็พอแล้ว ถึงพระสักครั้งหนึ่งคงจะพอแล้ว ถึงอีกสักครั้งสองเวลาก็พอแล้ว ถึงพระสักครั้งหนึ่งคงจะพอแล้ว ถึงอีกสักครั้ง
อืม <laughs>
อีกนิด
อะ
อีกนิด
เอาอีกเหรอ
อีกนิดนิดเดียวนิดเดียว
ก็ จะไปวิหารโคตันหรือเปล่าเนี่ย
ทานครับ นิดเดียว
เอาเพราะวิหารเขาคอยอยู่นั่นเนอะ
ครับ
วิหารเขาไม่ได้หนีไปไหนเนอะ
ครับใช่ครับ รอจนถึงข้ามปีเลยครับ
<laughs> ตอนหลังก็ ถึงไหนล่ะ
นั่งนั่งนั่ง
นั่งไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อย
จนกระทั่งถึงวันวันหนึ่งนานมาแล้ว นานจนจำไม่ได้ไปแล้ว
สักนิด
<laughs> อ๋อเหรอ
ครับสักนิดหนึ่ง
<laughs> นี่นะ <laughs> ก็ถามคุณยายว่า เอ้า ตามมาคนเดียวแล้วจะไปทำอะไรมันจะไปทำได้ยังไง
ครับ ครับ
อ๋อ คุณมีเป็นทีม
โอ้
คือมีเยอะกว่านี้ พูดในทำนองนี้
สา
คือแปลรหัสให้ฟังนะ
ครับ
มากัน เป็นทีมเยอะ คุณต้องเป็นหลัก หวังงั้นเนาะ ในทำนองนี้นะ
ครับ
มันนานไปแล้วเนี่ย
ครับ
อ้าว มันได้มาตามลำพังนี่นะ
อ่า
เออ งั้นทีมไปไหนอ่ะ ก็อยู่กับยายตามลำพังนะ
ครับ
ไม่มีทีมด้วยเหรอ
เออ
ไอ้นะ พอรู้มีทีมด้านนั้นแล้วนี่นะ นี่ ข้าพเจ้าก็ลุยเลย
สา
ยาย เดี๋ยวตามทีมมาให้หมด
สา
ตามมาตั้งแต่บ้านหลังเล็กนี่นะ นี่ โอ้โห คนที่ก็รู้เรื่องราวของทีมไปเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
นี่ เดี๋ยวเล่าคืนนี้เดี๋ยวไม่จบ
จ้า
โอ้ นี่ เวลาไปตามเนี่ยนะต้องทำธรรมะให้ละเอียด
ครับ
ต้องใช้บุญนี่ตามเนาะ
โอ้
เพราะว่า เรื่องราว โอ้โห ท่านบอกว่ามากันเยอะนะ
ครับ
แต่ว่านู่นกระจัดกระจายไปที่โน่นที่นี่
ครับ
ทั้งภายในและต่างประเทศอะไรต่าง
โอ้
ๆนี่ พญามารเขาตรึงไว้ติดตรงนั้นตรงนี้ บางคนมาก่อน บางคนมาหลัง
ครับ
มาก่อนก็แก่ไปเลย มาหลังก็ <laughs> ละอ่อนหน่อย แล้วก็กำลังมาแต่ว่ายังมาไม่ทันก็อีกเยอะ นี่ก็ตามเรื่อยเลยนะจ๊ะ ต้องใช้บุญจ้ะ
โอ้
ตั้งแต่บ้านหลังเล็กก็ตาม มาบ้านธรรมประสิทธิ์ตามอีก
ครับ
กระทั่งมาสร้างวัดตามอีก
ครับ
โอ้ยตอนนี้ตามใหญ่เลย
สา
นะ เรื่องมันก็มีโดยย่ออย่างนี้นะ
สา
ทำให้ผมปลื้มมาก ผมคิดว่าเราสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
เรามีบุญขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
ก็ฟังประโยคนี้ไว้ก่อน
ครับ
นี่เราเห็นพระแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาศึกษาต่อ
ครับ
ต้องรู้เห็นด้วยตัวของเราเองนี่แหละจ้ะ ถึงจะแจ่มแจ้ง
ครับ
ใครเล่าก็ไม่เท่ากับตาเราเห็น
ครับ
นี่เนาะ รับฟังไว้แค่นั้นเอง จั่วหัวไว้
ครับ
แล้วเสร็จแล้วพอเรามาศึกษา วิชาธรรมกายของพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารนี่นะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆกระจ่างกันทีละนิดทีละนิดทีละนิดนี่จ้ะ
ครับ
ว่าเราสำคัญขนาดนั้นเลยละ นี่ทั้งกองพัน เนื้อนาบุญและกองพลจักรพรรดิดาวรวย
สา
นี่แล้วก็ยังไม่มาอีกเยอะจ้ะนี่เนาะ
ครับ
หลวงพ่อครับผมจึงตั้งใจจะบวชในแต่ละวันให้ดีที่สุด
สา
สาธุจ้ะจะฝึกกายฝึกใจไม่ให้เสียผ้าเหลือง
สา
สาธุจ้ะแล้วตลอดเส้นทางพระผู้ปราบมาร ผมตั้งใจจะ ฝึกใจตลอดเส้นทางให้เข้าถึงองค์พระภายใน
สา
สาธุจ้ะเพราะนี่คือยี่สิบเจ็ดวันที่ผมรอคอยครับสาธุจ้ะ
สา
ผมกราบขอบคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่ทำให้ ผมได้บวช
สา
ได้บุญบวชด้วยบุญบวชของผม ขอหลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับพวกเราเป็นนานๆจนถึงที่สุดแห่งธรรมเลยนะครับ
สา
สาธุจ้ะอ่านี่รู้จักที่สุดแห่งธรรมด้วย
เอา
อ่านี่ของแท้เนอะ ส่วนผมก็จะอยู่เป็นเรี่ยวเป็นแรง ช่วยหลวงพ่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาแบบวันต่อวันครับ
สา
สาธุจ้ะก็ให้มีความสุขความบริสุทธิ์ไปวันต่อวันอย่างนี้แค่นั้นแหละจ้ะ
ครับ
พอเรามีความสุขมีความบริสุทธิ์ เราก็อยากอยู่ในหมู่ที่เขามีความสุขความบริสุทธิ์
ครับ
พอวันไหนเราไม่มีความสุขนี่เนาะ แล้วใจเราเริ่มอ่านี่
ครับ
พยายามมาเริ่มสอดมาทีละนิดนะ
ครับ
ให้กระแสที่เคยบริสุทธิ์หย่อนกำลังลงไปนั่นแหละจ้ะ เราจะจากไปนี่เนาะ
ครับ
มันต้องมีความสุขแล้วมีความบริสุทธิ์แบบวันต่อวันนะลูกนะจะเห็นว่าในเพศสมณะนี้ มันก็ไม่ได้ยากอะไร
ครับ
ทุกอย่างแล้วแต่เรานี่นะจ๊ะผ้าชุดสุดท้ายจ้ะ
ผ้าชุดสุดท้ายที่ผู้ชายใฝ่หา ผู้ชายที่มีบุญญาจึงได้มาสวมใส่ แม้น้อยราคาแต่มีคุณค่ากว่าผ้าพื้นใด ใส่แล้วโอ้ช่างสุขใจไม่มีผ้าใดจะมาเปรียบปาน
งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภายในสังสาร
ผ้าปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสรานบรมสุขสันต์ ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ ออกแบบผ้าอัศจรรย์ มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา
จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า
ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม